เฮ้ยว่าไงวะกูอะ
มึงสูงมึงอาจจะได้กินโบราณากับอันนี้ก็ได้
เออ
มันเชื่อใจไม่ได้เลยพูดมา
มันเคยเชื่อใจได้กันที่ไหน
มึง ที่กูพูดที่กูพูดมันความจริงไหม
เกมอะไรเกมนี้มัน
กูจะเอาโบโลน่ากูไม่เปลี่ยน
เออ อ่ะดิว
มันยังมีอีกเยอะที่สูงกว่ามันอ่ะ
เอ้ยมีเยอะที่สูงกว่ามัน
ตั้งแต่ห้าขึ้นไป
โอ้โห กูจะลงดินอยู่เลย ไป
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
มาบนสดเลยอ่ะ
มึงโดนมึงโดนแน่โอ๊ค
โอเค เปิดพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
เปิดแบบว่าโอ้เปิดด้วยนะ
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง
และนี่คือรายการ
ทำเป็นเล่น เอาครับกลับมาอีกแล้วก็ทำเป็นเล่นวันนี้เราเล่นเกมอะไรครับปอน
ไพ่ตอแหล
แล้ววันนี้บทลงโทษเราก็คือเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
เห็นชัดเจนอยู่แล้วทุกคนมีคนละหนึ่งหนึ่งกรึบ
หนึ่งหนึ่งกึ๊บ
หนึ่งกรึบหนึ่งกรึบนะฮะอ่าบทลงโทษหรือกติกาอะไรมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
จบ
อ่ะยังไงครับ
เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความสนุกนะครับก็คือปกติแล้วคนที่ได้น้อยสุดจะเป็นคนที่ต้องโดนบทลงโทษใช่ไหม
อ่า
อืม
ใช่
แต่รอบนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นคนที่ได้เยอะสุดอะได้ของรางวัลชิ้นดี
ว้าว
อ่าได้ของกินดีๆหน่อยไม่ต้องโดนบท
ใช่เพราะ
เออ
ลงโทษ
ใช่เพราะว่าไอของกินดีๆเนี่ยเราสั่งผ่าน TikTok Shop หมดเลย
อ่าก็คือวันนี้เป็นของกินจาก
อ่าซึ่งเป็น
TikTok ยอดฮิต
แล้วก็คนที่อันดับสอง สาม สี่ก็จะรอดแต่ว่าคนอันดับสุดท้ายเนี่ยเรามีบทลงโทษคือบทลงโทษเรามีให้เลือกอยู่สองแบบหนึ่งเลยคือเราจะต้องอ่าน้ำอมฤตอันนี้เทือกเขาไหนดี
อ่า
ขอช้างเผือกแล้วกัน
เขาช้างเผือกแล้วกันอันนี้เขาช้างเผือกนะฮะ
เออขอจังเถอะ
ร้อนแรง
ก็คือถ้าคนที่ได้คนสุดท้ายจะกินเขาช้างเผือกหนึ่งกรึบอันนี้
อ่า
อ่า
หรือ
หรือคนที่ไม่กินเขาช้างเผือกไม่ต้องห่วงครับเรามี
เราเรามีบทลงโทษเบาๆให้เบา
มันละครับผม
เบาแบบใดโอ
ๆเออมะละมะละสดนะฮะมะละ
้
มะละสดๆเลย
สด ไม่มีต้มเพื่อล้างขมอะไรทั้งนั้นเออ
ไม่มีแต่ว่าถ้าเรากินแค่ชิ้นเดียวมันจะ
ธรรมดา
ธรรมดาไปเพราะฉะนั้นเราจะกินอันนี้ทั้งหมดห้าอัน
ไพ่ที่ต่ำที่สุดของเราเหมือนเดิม
อ่าใช่กติกาเราเหมือนเดิมเลยไพ่ที่ต่ำที่สุดคือเอดอกจิก
อ่า ใช่ครับ
ส่วนไพ่ที่สูงที่สุดคือคิงโพดำใช่
คิงโพดำอ่าไป
ไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าไปกันเล
กันเลย
ย สามสองหนึ่งฮึบ
ฮึบ
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
เยี่ย
บอกเลยว่าในล้วนในวังแบบขั้นสุด
จริง
อลามเลยอ่ะอลามเลย
กูเปลี่ยน
เปลี่ยนเฮ้ยยัง
เฮ้ย นี่เลยเปล่า
ยังยังไม่เริ่มเลยอลามจริง
มันสูงหมดเลย
มึงคิดว่ามึงต่ำสุดเหรอมึงคิดว่ามึงต่ำสุดจริงๆเหรอ
ด้วยความที่มันในรั้วในวังกันหมดเลย
ครับ
เออ
ผมกับดิวเนี่ยใครสูงกว่ากัน
เอาเป็นว่าดอกเดียวกันแต่ว่าตำแหน่งพลิกกันมาก
นี่ก็ดอกเดียวกันสามคนเนี่ยดอกเดียวกันมาเลย
เหรอ
นี่นี่ดอกเดียวกันเลย
อ๋อ
เออนี่เออว่าดอกเดียวกัน
อ้าว
ของมึงอะดอกสูงสุดกูบอกเลย
เลย เออของมึงดอกสีดำ
ตอนนี้คือทุกคนแม่งในรั้วในวังหมดเลย
คือในสายตาผมอะมองไปก็เห็นแต่สีแบบสีสันเลยอะ
ใช่ แล้วคิดสภาพดู
จริงของมึงก็สีสัน
ไม่
สีสันได้ไงอันนี้บอกดอกสูงสุด
สีสันสีดำไง
สีดำสีสันเนอะเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่คือในลายอ่ะในลายคือไอเนี้ยเห็นเปล่ามันจะมีลายลายเนี่ยมันจะมีสีสันอยู่
มันมีลาย
เออ
เอาจริงๆเอาแล้วแต่มึงละกัน
แล้วแต่มึง
เราสอง
แล้วแต่บอกแล้ว
เราสองคนต้องดวลกันแล้วแหละ
ใช่มาโอได้ออกก่อนว่าใครเริ่มก่อน
เออ มาเอาน้อยออก
โบยังไม่รู้ของโบเลย
อ่ะไปชมกันอ่าแพ้เริ่มก่อน
เอ๊ะ ต่อยิงชุบชุบไอ้เอ้ยเริ่มก่อนวนทางซ้าย
วนของผมนะโอเค
เออ
ผมว่าเราสองคนอะใกล้กันต้องดวลต้องดวลกันแล้วแหละ
พี่ก็เลยคิดว่า ต้องด่วนพี่ไม่เปลี่ยน
อ้าว
พี่พี่ไปลุ้นเอา
เย้ยกูอยากกินอ่ะมันยังมีสูงกว่านี้ได้เว้ย
จะวัดดวงเหรอ
เออ
ไม่เปลี่ยน
อ้าวไอ้สัตว์เลย
อย่าไปยุเขาเขาจับได้
เราพูดเออเออ
<laughs> ทุกคนดูแบบสู้กันหมดเลยงั้นตาแรกผมขอสู้ก่อน
เออ เ
เออ
ไม่เปลี่ยน
ออ
ใจใจ
ตามึงแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เขาสู้กันมาสามคนแล้ว
เออ
มาสู้
อ่า โอเค
เฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้ดิวะเพื่อน
เหี้ยรู้ไม่รู้
สมโบ
โบ
โบก็สู้เหมือนกัน
อ่า
เออเฮ้ยรอบนี้สู้กันหมดว่ะ
เราดีสู้หมดโคตรเอา
เฮ้ยเอาว่ะ
อ่ะมาดูกันว่าถ้วยนี้จะไปจ่อหน้าใครสามสองหนึ่งฮึบโอ้โห กูว่าแล้ว เราเอาของกินของกินของดีจาก
ที่ผมคนได้นะ
TikTok อย่างแรกมาก่อนดีกว่า
อย่างแรกเลยนะครับผมจ่อตรงนี้แล้ว
อ่า
อันนี้ครับ
อ่าคืออะไรฮะ
อร่อยเอาเรื่องนะครับเป็นคอนเฟกคาราเมลคอนเฟกนะครับ
เอ้ย เออไอ้ร้านนี้หาซื้อยากมากนะตะกร้าหลุดตลอด
ยากยาก ผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับ
โจงทั้งถุงเลยเหรอ
ของผมไง
เฮ้ยเฮ้ยกินกินเลยไอ้ของตัวเองอ่ะมาละห้าชิ้นกินไป อ่า เอ้ยโหเป็นไง
อร่อย
ผมมึงอะไรอ่ะมึงถามคนนี้ดีกว่า โอ้โห
โอ้โห
ไปครับเกมที่สอง
อ่าไปเกมที่สองกันเลย
สาม
สองหนึ่งฮึบ
สองหนึ่งฮึบ โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
โห
โอ้โหมาอีกแล้ว
มาแบบเดิมเลย
มาอีกแล้ว เฮ้ยแม่งเหมือนดอกเดียวกันอีกแล้ว
เอ้ย
สี่คนเลย
เอ้ย
อยากกินอยากกิน
ที่ผมเห็นอะสามคนดอกเดียวกันดิวไม่ได้ดอก
ของคุณก็เหมือนกันแต่ของ
เออแสดงว่าเราดอกเดียวกันหมด
แต่ว่าเราสี่คนดอกเดียวกันแต่ว่า
อ่า confirm confirm
แตกต่าง
แตกต่างเฮ้ยคือแตกต่างอยู่
เออ
แต่ว่าที่ผมเห็นอะเลขเรียงเลย
แล้ว
เรียงแบบใด
เรียงเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยมันจะเรียงอะไรขนาดนั้น
ก็พูดจริง
อุ้ยพูดจริงพูดจริง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดเนี่ย
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมเจ็ดเหรอ
เจ็ดแปด็เก้าสิบ
เจ ด แล้วถ้าพี่เจ็ดก็แปลว่าพี่ต่ำสุดแล้วป่ะ
คนเลยคนละหมัก
นั่นน่ะดิ
เหลือกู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 
คุยกับเขาหน่อย
ไม่พี่คือคนโดดแล้วไม่รู้โดดไปไหน
เออคุณโดดแล้วคุณโดด
เอาหมดแล้วอ่ะ
เอาโดดไปไหน
อ่ะโอ๊ก
อยากเริ่มที่ใคร
เริ่มก่อนหรือเริ่มที่ใครแล้วมาทางไหน
เอากินเยอะพี่เลยบนแมงทางโน้น
เออ
นั่นแน่มันมีพิรุธกับการเริ่มที่ผมก่อน
ไอ้เหี้ย
หัวเราะอะไรวะ
เอาเลย
กูเปลี่ยน
เออ
เฮ้ย
เปลี่ยนครับ
เฮ้ยเอาดิ
เออเอาดิมันต้องวัดดวงกันหน่อย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ว้าวมึงเปลี่ยนทำไมเนี่ยกูถามจริง
เขาโดดเขาโดดไปไกลมาก
วนไปทางไอ้วนทางนี้ใช่ไหมเอา
เออไม่เปลี่ยน
ไอ้มั่นใจยังอ่ะ
อ่า
โอ๊กเรามีคำพูดทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีใครต่ำกว่านี้แล้วมั้งเฮ้ย ไม่ใช่
แต่ผมอยากกินอ่ะกูว่าตอนนี้กูมีสิทธิ์กูมีสิทธิ์ได้กินผมว่าผมมีสิทธิ์เห็นไหม
จริงเหรอ โบเปลี่ยนเปล่า
ก็แค่มาละไม่เปลี่ยน
โอ้โหมึงทำมาเล่นไปแค่มาละ
แค่มาล้างต้องลองก่อนนะ
เมื่อกี้เอาตายเลยนะ
กูเปลี่ยนกูต้องหาจุดที่สูงที่สุดเพราะว่ามันมีคนกินมาละแล้ว
สามสองไป
ปั๊ม
อยากกินว่ะอยากกิน
อยากกินก็ต้องเสี่ยง
ต้องสู้ต้องสู้
อ้าววะซะหน่อย
เออ
เออ
สามสองหนึ่งเปิด
ฮึบ
ไม่ขำแห้งจัง
เปิดเลยมา
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบ
อุ้ย
โอ้ย
ไม่น่าเปลี่ยนเลยกูจะได้แดก
ขอดู
ไอ้เหี้ย
อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ๊กได้กินส่วนปอน
ได้กินเหมือนกัน
ได้กินเหมือนกัน
ได้กิน อ่ะปอนนะครับคุณจะเลือกกินมะระหรือว่าเข่าช้างเผือกครับ
ช้างเผือกครับ
ช้างเผือกนะครับอ่าเอาไปเลยอ่านะครับส่วนโอนะครับได้กินเค้กกล้วยหอมจากร้านบูเบลนะครับนี่
ว้าวอันนี้
เป็นของอร่อยจาก TikTok เหมือนกันของหวาน
เค้กกล้วยหอมนูเทลล่า
ไม่ไม่เกรงใจแล้วนะจ๊ะ
อืม ปึ๊บไปอืม
อืม
อุ้ยไอ้นั่นอิ่มแล้ว
อีกทั้งจากมะระ
อ่ะอันนี้เก็บไว้ได้
ถ้ารอบหน้าโดนก็จะมีตัดมาตัดเลี่ยน
ใช่มันเป็นขนมของคุณแล้ว
โอ
เหมือนของผม้ไงตอนนี้ที่
ย เขามีบัฟอ่ะ
เอ้ยอันนี้เขาไปถุงนึงไง
อ๋อ มี item ติดตัว
เออเขาเรียกว่า item ติดตัว
อ่ามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินโชว์เลยเนี่ย
เรายังไม่ได้ item ติดตัวกันเลยวะไปเกมที่สามกันเลย
สามสองหนึ่ง
อ้าวเปิดแล้ว
ฮึบ
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
มันเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อ้าวผมบอกเลยตอนเนี้ยไม่มีคนในรั้วในวัง
บอกเลยว่าเลขนี่ชิดกันมากๆใช่มีมีสองคนที่เลขเหมือนกันงั้นผมถามหน่อยว่าระหว่างผมเนี่ยกับปอนเนี่ย
มีสองคนที่เลขเหมือนกัน
อะไรแก
ใครสูงกว่ากัน
โอ้โหพี่ถามตรงนี้ผมตอบไม่ได้หรอก
อ่าถ้ามีถ้าถ้ามีตัวเลือกสามคนตรงนี้
อ่าใครส่งกัน
ใครโดดเด่นที่สุดในนี้
พี่ปอนสีแดง
ว้า
บอกแค่นี้พอแล้วของผมอ่ะ
สูงสูง
ฮะ
ของผม
สูง
กับใครอ่ะกับใครกับใคร
ไก่โอ๊กอ่ะ
กับโอ๊คเหรอ
โอ้ว่า
เฮ้ย
บอกเลยว่าเพื่อนซีไม่ทิ้งกัน
เป็นคนช่วยแล้ว
หนึ่งสองสามบอกแล้วว่ามีเลขที่เหมือนกันสอง
เออ
ทำไมกูอยู่ในช้อยทุกทีเลยวะ
เพื่อนซีไม่ทิ้งกัน
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าผมผมเป็นคนเลือกเนาะเริ่มที่อาร์มบนทางนู้นตกที่ผม
อ่าบนหลัง ดูจากการพิจารณาจากคำพูดทั้งหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่า
ว้า
ไม่ต้องเอาเรามาบทเยอะหรอก
เดี๋ยวกูตัดทิ้งอยู่ดิ
ผมไม่เปลี่ยน เออ เออไม่เปลี่ยนแล้วทั้งนั้น
พูดแล้วนะ
เออ
จะไปคิดเยอะเมื่อกี้ก็พูดเองว่าแค่มาละ
ลองดู
ก็แค่มาละงั้นไม่เปลี่ยนก็ได้
กระชัก เออ
เออแม่ง
นั่นแหละ
นั่นแหละกูชอบคนอย่างนี้
อย่างนั้นโอ๊กว่าไง
แต่กูเปลี่ยนมันต้องอยู่จุดสูงที่สุดเท่านั้น
อ่ามึงได้ของมาแล้วจะเอาอีกเหรอ
โลภอะโลภ
ทำไมมึงโลภจังวะ
อ้าว อ้าว
สามสองหนึ่งชั่ว
โอเค
โอเค
ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่
ให้เรียงกันเลยดีกว่า
ใช่ที่จะพูดเมื่อกี้คือมันมีช่องว่างอยู่หนึ่งเลข
อ่ะกูไม่เติมเต็มเลย
และมันเติมเต็มตรงนั้นไป
เอา
เฮ้ยไม่เอาผมต้องได้สูงสุดอยากกินน่ะ
เต็มหนึ่งเลข
เอออ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ่ะความมา
สาม
สามสองหนึ่งฮึบเฮ้ยเฮ้ยมึงเติมเต็มจริงๆด้วย
เฮ้ยเอาให้ปอนละ
จริง
แล้วคนสุดท้ายซะด้วย
พี่พี่ก็เติมเต็มมั้งเลย
ไม่เปลี่ยน
เก็บอาการ เก็บอาการ
อ่ะได้เวลาเปิดแล้วทุกคน
เร็วเวลาเกิดแล้วครับเร็วเร็วสามสองหนึ่งฮึบ
สามสองหนึ่ง
เอ้ยโอ้ยเหี้ยเลย
ไอ้เย้ยโอ้โหกูแต่มั่นใจว่ากูเก้า
เฮ้ย ได้กิน
เดี๋ยวได้กินอ้าวปอนก็ได้กิน
มาละไหมหายังไงครับ
หรือว่าจะเอาช้างเผือก
หรือว่าจะผสมกัน
อ่ะหรือว่าจะเทรวมเลย
หรือว่าช้างเผือกยังหนำใจไม่พอ
คนพูดไม่ได้คิดไอ้คนทำไม่ได้คิด
อ่ะถ้างั้นยกเมนูของน้องดิวมาให้เลยครับเป็นนี่สาหร่ายพร้อมทานแบบไม่ต้องต้มด้วยนี
ว้าว ว้าวน่ากิน่มาก
อะไรกระป๋อง
กินแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนี่แปดแคลเองเปิดปุ๊บเทซอสกินได้เลย
ผมตัดสินใจได้แล้วครับรอบนี้ขอลองมาละหน่อยแล้วกัน
มาละนะ
อ่า
อ่า
เพราะผมมีอันนี้อยู่ครับผมมันยังมีตัวช่วยไง
อ่า
ผมเลือกชิ้นได้
เลือกได้เลือกได้ห้าชิ้นเอาไปเลย เมื่อไหร่มันจะคนเสร็จเนี่ย ผมเหรอไอ้นี่ยังคนไม่เสร็จเลย
ให้ผมกินเรื่อยๆได้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปครับไปเกมที่สี่กันเล
เออ
ย
สามสองหนึ่งฮึบ
โอ้
โอ้โห โอ้
ไอ้เหี้ย
ในรั้วในวังหมดเลย
เออ สองคนเนี้ยเพื่อนกันเราและนาย
อ้าวก็สูงดิเอ้ยแต่ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่
เพื่อนกันเราและนาย
คือต้องบอกบอกเลยว่าสองคนเนี้ย
เหมือนแฝดอ่ะ
เออเลขใกล้กันเอ้ยแบบตัวตัวใกล้กันเลยของผมบ้าง
บอกเลยว่า
หลุดธีมที่สุดแล้ว
หลุดธีมกลางๆอุ้ย
กูก่อนสิเนาะ
อ่าพี่ต้องเลือกพี่ต้องเลือก
เอาเหรออ่าอยากเริ่มที่ไหน
อุ้ย
เริ่มก่อน
อะไรอะดูอะไร
กำลังคุยกับมือตัวเอง
ฮะ
เริ่มที่ใครครับ
ไอ้เหี้ยมันคุยกับมือตัวเองเฉย
เริ่มที่โอ๊ก
เริ่มที่โอ๊ก
อ่ะอ่ะอ่ะ
วนทางนี้
งั้นกูงั้นกูกินก่อนเลยเดี๋ยวผมไม่แดกที่อะไรไปเลย
<laughs>
โอ๊ะเอาโอ๊ะ
เราว่าไง
ถ้าเขาบอกว่าเราเป็นแฝดกัน
เพราะเขาบอกว่าเราเป็นแฝดกันผมไม่เปลี่ยน
อืม
อ่ะโบ
ไป
เครียดว่ะ
ไม่ต้องคิดแล้วงานเนี้ยสู้
มีพิราบ
พี่รุธ
พิรุธ
แหม
เล่นมุกซะด้วย
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
ร้อยเอาไปไหนหยิบเลยเลือกเลย
อันนี้แหละ
อาม
กูคืออันเดียวกับไอโอ๊คแค่
เชื่อปะล่ะ
กูว่ากูดอกเล็กกว่ามึงว่ะกูอยากเปลี่ยนเพื่อที่กูจะได้กินอ่าเปลี่ยนนะใบ
ยังไม่ต้องเปิดนะครับ
ใบนี้
อ่าเฮ้ยมันจะสูงได้กลิ่นได้กลิ่น
เออ
ผมเหรอ
ครับ
ไม่เปลี่ยนหรอก
เปลี่ยน
อ่าโอเค
ไม่เคยเชื่อกัน
มึงโกหกมึงหลายตาไร้สัตว์
<laughs>
ดิว
ดิวเอา
ไม่ไม่เห็นไพ่ใครเลยตอนนี้ไม่เห็นเป็นคนเดียว ไอ้เหี้ย
เพราะกูไม่ได้เปลี่ยนคนเดียว
<laughs>
ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
มันมีผลเท่ากันเนาะ
มันมีผลเท่ากัน
อ่า
ตายยังเป็นตายยังเป็น
ไม่เปลี่ยน
อ่า
เออ
โอเค
กูบอกเลยตาเนี้ยลุ้นสนุก
เออสนุกเลยเอางี้นะ
มีคนรู้ตั้งกี่คนเนี่ย
สามสองหนึ่งแล้วเปิดอย่างนี้นะสามสองหนึ่งฮึบฮึบ
สองหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูบอกเลย
สงสารเขาจริงๆเลยนะครับ
โอ้ยเหี้ยเลย
สามสองหนึ่งดูให้ตัวเองโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงกับกูมาด้วยกันป่ะ
ย
ขอดูใบเก่าก่อนนะ
ขอดูไปก่อนนะขอดูไปก่อนนะ
โอ้ย เหี้ยคนเสียวเลย
ไอ้เหี้ย
อี ไอ้มึงเกิดมึงเกิด
แตกแน่
มึงโกหกกูมาหลายตาไอ้สัตว์
ไม่โกหกกูหลายรอบแล้ว
หลายรอบ
มึงได้กินอีกรอบ
ไอ้เหี้ย อยากกินอ่ะต่อไปคือเส้นเล็กแห้ง
ของดีจาก TikTok ของเราอันนี้ที่น้องโอ๊คจะได้กินนะครับก็คือ
น่ากินน่ะ
เมษาก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กเอออ่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปต้มน้ำสักแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ่าน้องโบจะเลือกกินมะระหรือว่าเขาช้างเผือก
มาต้องมาละดิ
อ่ามะระนะมะระอ่ามะระมะระอ่ากับแก้มกับแก้มอ่ะน้อง
นี่
ห้าชิ้นน้องโบ
โบห้าชิ้นจัดไปเลยครับ
สู้ๆครับน้องโบ
เป็นไงน้องโอ๊คได้กินแล้วเป็นไงบ้าง
โหเส้นแบบโคตรหนึบ
เย้
อ่า
สุดยอดครับไปเกมที่ห้าไปเลย
ไป ที่ห้ากันเล ย
สามสองหนึ่งฮึบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตานี้ตึงสัตว์
ทำไมอ่ะมันมีอะไร
มันสูงรั้ววังทุกคนเลยครับ
เออเออ
ไม่นะไม่รู้นะไม่กูไม่เห็นรั้วสักคนเลยนะ
ไม่เห็นรั้วเลยนะ
เฮ้ยกูเห็นรถคนนึง
โอเคแม่งตอแหลทุกคนเลยเว้ยตอนนี้
มีรั้วหนึ่งคนใช่ไหม
ที่เห็น
ถ้างั้นสามคนเนี้ย
โอเค
ในสามคนเนี้ยมีรั้วไหม
มี
แต่ที่ผมเห็นมันไม่มีนะเว้ย
แต่ว่าโบโบเห็นว่ามันมีว่ะพี่อาม
ผมไม่เห็นไม่เห็นเลย
ผมบอกได้เลยนะว่าสองคนเนี้ยดิวรอด
<laughs> เขาโกหกเราพูดความจริง
เอาง่ายๆพวกมึงสองคนอะ
ไม่พี่ก็โกหก
ไม่กูไม่ได้โกหก
พี่ไม่เห็นรู้ระวังเลยใช่ปะ
ไม่เห็นเลย
อ่า
แล้วหนูมา
โบรอด
ต้องเปลี่ยน
แต่เมื่อกี้บอกว่าหนึ่งสองสามมีรถในวังหนึ่งคน
เอ้า เริ่มต้นที่พี่ปอนแล้ววนมาทางโบ
อ่ะผมเปลี่ยน
เปลี่ยนเหรอ
เพราะผมว่ามันโกหก
โกหกว่า
ก็อะไรหนึ่งสองสามมีเรื่องวางหนึ่งคน
ก็ในตอนที่ผมเห็นมันไม่มีรั้วในวัง
มึงเห็นไพ่เดียวกันไหมเนี่ย
ตาเขาบอดอะไรเหี้ย
ผมว่าทุกคนอะคือโอ้
หนึ่งสองสามมันรู้ในวางหนึ่งคนเนี่ย
เราปิดแล้วไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
อ่ะผมนะผมมาอยากกินแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องสูงที่สุด
อืมหนึ่งสองสามล้วงวางหนึ่งคน
โอ้ย
กูเครียดแล้วไม่ได้เลยกู
แต่ถ้าโบนัสอยากกินโบโลน่าต้องเปลี่ยนว่ะ
ใช่ต้องเปลี่ยนจริง
โบโลน่า
เดี๋ยว
ไม่ไม่ความไว้ความไว้
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ความไปก่อน
เออ
โอ้เฮ้ยว่าไงวะกูอะ
มึงสูงมึงอาจจะได้กินโบโลน่ากับอันนี้ก็ได้
เออ
มันเชื่อใจไม่ได้เลยพูดมา
มึง
มันเคยเชื่อใจได้กันที่ไหน
ที่กูพูดที่กูพูดมันความจริงไหม
เกมอะไรเกมนี้มัน
กูจะเอาโบโลน่ากูไม่เปลี่ยน
เออ อ่ะดิว
มันยังมีอีกเยอะที่สูงกว่ามันอ่ะ
เอ้ยมีเยอะที่สูงกว่ามัน
ตั้งแต่ห้าขึ้นไป
โอ้โห กูจะลงดินอยู่เลย ไป
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยอ่ะ
มาบนสดเลยอ่ะ
มึงโดนแน่โอ๊ค
โอเค เปิดพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
เปิดแบบว่าโอ้เปิดด้วยนะ
สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งปุ๊บ
เอ้ากูรอดดิ ห่างกับโบแค่ดอกแล้วก็คือฝั่งนี้เราสองคนไม่ได้เลยเลยนะอ๋อได้นี่โบได้กิน
อยากกลัวต้นอยากกลัวต้นที่หนูพูดแค่นี้
เฮ้ยมาแล้วอุ้ย
อันนี้โบโลน่าชีสเหรอ
อันนี้คือโบโลน่าชีสนะของผมแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกับที่เขาฮิตใน TikTok
อ๋อ
ใน TikTok มันจะเป็นอ่าไส้กรอกไส้กรอกชีส
ไส้กรอกไส้กรอกชีสนี่นะฮะโอ้โหอยู่น่ากินมากสามสองอ้าวอร่อยคำโตโอ้โหอร่อยจั
อือหือ
ง
ด้วยความที่
อ่ะนี่ของโบของโบก็โบโลน่าเหมือนกันนี่กลมๆเหมือนกันเลย
อ่าด้วยความที่แบบนะโดนสองรอบเราให้ชิ้นหนึ่งนะปลอบใจ
กูรีบเอาเลย
ซัดไปเลยฮะมะละที่เหลือ เออกินไปให้หมด ห้ามคายนะ
มันจะเอาได้ยังไงแม่งไม่ยัดเลย
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับไพ่ตอแหล
นะครับวันนี้ของกิน TikTok ก็อิ่มหนำกันทั่วหน้า
ทุกคน enjoy ครับยกเว้น
ยกเป็นกู ไม่ได้กินอะไรเลยมะระก็ไม่โดน
ก็ประมาณนี้นะครับผมกับไพ่ตอแหลของเรานะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe กับช่องสุขุมมิตรด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็คอนเทนต์แบบนี้เราก็จะลงทุกๆวันศุกร์เนาะหนึ่งทุ่ม
และ ใช่ถ้าใครมีของกินอะไรที่อยากแนะนำแล้วมาเล่นในเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวเราจะไปซื้อตามแล้วมานั่งกินให้ทุกคนเป็นบทลงโทษเป็นของรางวัล
เออ อ่า อ่า อ่า
อ่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน